តលពីឆ្នាំទៅបងនៅនាងឡាងพนมធំថាพนมធំចាំទុំអូអយលបងឡាធីនៅអង្គុយត្រង់សាលាកាត់សាតាមកអយវនីសៃឆ្នាំពីផុតទៅអូអង្គចូលឆ្នាំថ្មីចាក្រមុំកែមស្រីក៏ហើយឡើងพนม
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวเครื่องเสียงที่รับชมผ่านทางช่อง YouTube บองดำ อินดี้แล้วก็เพจบองดำ อินดี้ทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้มีโอกาสได้แวะมาเยี่ยมมาเยือนทีมงานของพี่มิตรเด้อเจ้าของรถแห่ขมิ้นสีทองนะครับ ไม่รู้ว่าช่วงนี้กำลังทำอะไรอยู่นะพี่น้อง น่าจะหมกมุ่นทีเดียวนะฮะอู้รถเกี่ยวด้วยนี่
มา
อู้จุงกะครับ สวัสดีครับ
รอรอหน่อยสวัสดีครับผม
โอ้สวัสดีครับ เธอโอ้ยเน่านี่
โอ้มีช่าง มีช่างมาช่วยซ่อม
โอ้นี่ฮะ
อันนี้ช่วงล่างครับช่วงล่าง
ทำช่วงล่างโอ้ใกล้ถึงฤดูกาลแล้วเนาะ
ถึงดูการแล้ว
เออเหมือนเคยชมเคยชัวร์เร่มานะ
ยังไม่มีขาเลย
<laughs> โอ้ถอดขาออกหมดเลยอู้ขมักเม่นมากครับเธอโอ้ยคลายเนี่ยมังมิด
โอ้หลักหักโซ่
อ๋อ
โซ่ใหม่ เปลี่ยน roller
เปลี่ยน roller เปลี่ยนโซ่อู้
สเตอร์
ปีนี้จัดเต็มเลยเนาะ
เต็มแต่สีครับ
<laughs>
โอ้ยแต่บาสเบอร์แต่บางไง
นี่เออแน่นอนเวน
เต็มทุกอย่างจะเต็มแต่
เมื่อแต่มันมามันมาเจียงเลยมั้ยนะเธอคนเองเลย
เอ๊ะรถไม่ได้
เอออ่ะ
เอาที่ที่ดัดเท
พี่มิตรกำลัง
แยกผู้บานปี
เตรียมเตรียมความพร้อมรถเกี่ยวนะครับเพื่อลุยหน้างานปีนี้ดูครับดู
มอยสกอย
กำลังพากันโมดิฟายใหญ่เลยครับ
แล้วคุณมีรถตาม
มือ
สนอมเมนเลย เนี่ยฮะนานๆได้มาทีนะครับทีนี้ ถามว่ามาวันนี้ต้องมีอะไรแน่นอนเลยที่บองดำได้แวะมานะ วันนี้มีที่เด็ด อยากจะแนะนำฝากฝัง เอฟ ซี ทางช่อง YouTube บองดำ ให้ได้รู้จักกันเนาะจะเป็น ใครจะเป็นอะไรที่บองดำแนะนำอ่ะ แอบฟังก่อน ได้ยินเสียงไหมเนาะ ยะ มีเสียงร้องนักร้องสาวด้วยนะพี่น้อง นี่ ยังไม่กล้าเข้านะครับ เดี๋ยวรอให้ น้องๆเขาซ้อมเสร็จก่อนเนาะเดี๋ยวผมจะพา พี่น้อง เอฟ ซี มารู้จักกับนักร้องคนนี้กันว่าเป็นใครนะครับแล้วทำไมบองดำถึง ได้ อยากให้ เอฟ ซี บองดำได้รู้จักนักร้องคนนี้อ่าอันนี้ก็คือเดี๋ยวบอกคร่าวๆก่อนว่า บองดำมีโปรเจกต์อยากจะทำ อยากจะอยากคือง่ายๆคือรวรวมทีมงานอาจารย์นักดนตรีอาจารย์หนึ่งดีไซน์แล้วก็ YouTube เพื่อนผองยี่เพื่อนผองแต่ <laughs> เพื่อนเพื่อนเอ่อพี่ๆน้องๆที่ทำ YouTube ด้วยกันเอออยากอยาก เหมือนว่า อยาก อยากเอ่อปั้น จะเรียกว่าปั้นก็ไม่ใช่คืออยาก อยากให้โอกาส อ่าน้องที่ชอบร้องเพลงแล้วเราไปเจอ เราไปถูกใจในน้ำเสียงของ ของน้องๆคนนั้นเนาะ โดยที่เขายังไม่มีโอกาสได้เปิดตัวที่ไหนนี่ ที่บองดำมาวันนี้นะเดี๋ยวเราค่อยไปทำความรู้จักกับน้องเขาให้น้องเขาซ้อมก่อนวันนี้คือมาซ้อม ร่วมกับวงอาจารย์นักดนตรีครั้งแรก ก็จะมีอาการตื่นเต้นนิดหนึ่งเดี๋ยวเราค่อยสัมภาษณ์เขาตอนที่น้อง อ่าซ้อมเสร็จเนาะแล้วทำความรู้จักว่าน้องเขาชื่ออะไรอ่ารอก่อนเด้อพี่น้องสักครู่ แอบฟังอีกรอบสิ ยะ คือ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 อ่ะเดี๋ยวค่อยรู้จักกับน้องเขาครับ เอาซ้อมเสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้ว
ครับ
อ่า
เตรียมตัวจะกลับแล้ว
จะไปไหนต่อ
จะกลับบ้านแล้วครับ
กลับบ้าน
ครับผม เตรียมแล้วครับรออยู่
โอ้สบายเลยอ่ะระวังประตูด้วยน่าใครอ่ะใครนะ
ผมคนเก็บสายครับ
คนเก็บสายใช่ไหม
ครับ
โอ้อ่ะเดี๋ยวน้องเมย์ขยับมาทางนี้นิดนึงเราจะมาสัมภาษณ์น้องเขาก่อนนะว่าอ่าน้องเขาทำไมถึงได้รู้จักกับทีมงานพี่บองดำเนาะอ่ะแนะนำตัวเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาววารินเป็นเครือนะคะ ชื่อเล่นอย่างที่พี่เรียกพี่บองดำเรียกเมื่อกี้นะคะ ก็คือชื่อเมย์นั่นเองค่ะ ก็ที่ได้มารู้จักบองดำวันนี้นะคะ ก็คือว่าแต่เดิมอ่ะคือมี TikTok อะค่ะ แล้วก็ร้องเพลงเอ่อปากกากรอมขเนยลงท่อนนึง
ลง ลง TikTok ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ลง TikTok แล้ว
แล้วพอดีพี่บองดำไปเล่นแล้ว
ใช่
เลื่อนไปเจอแล้วก็ถูกใจน้ำเสียง
เห็น ใช่พี่บองดำก็เลยติดต่อมาลองให้มาซ้อมค่ะ
อ่า อ่าเพราะพี่บองดำมีโปรเจกต์ว่าอยากได้อ่านักร้องผู้หญิงร้องเพลงกันตรึมได้แล้วก็อยากปั้นอยากช่วยอยากช่วยดันน้องๆเขาอ่าวันนี้ก็เลยได้เรียกให้น้องมาซ้อมที่สำนักงานรถแห่ขมิ้นสีทองเนาะ
ใช่ค่ะ
มาไกลไหม
มาไกลค่ะ เพราะว่ามาจากอำเภอเมืองสุรินทร์ค่ะ
เราอยู่บ้านอะไร
อยู่บ้านตาแฮม คุ้มอันซอง ตำบลนาดี อำเภอเมือง จังหวัดสุรินทร์ค่ะ
ยังเรียนอยู่ไหม
ตอนนี้ก็กำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ค่ะ คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ สาขาสังคมศึกษาปีสามค่ะ
อ๋อใกล้จะใกล้จะจบแล้วอีกปีเดียว
ใช่ค่ะ ใกล้จะจบแล้ว
โอเคเลยเหนื่อยไหมช่วงนี้กับการเรียนการสอนการสอบ
อืม ช่วงนี้ก็จะค่อนข้างจะยุ่งหน่อยค่ะ เพราะว่าต้องอ่านหนังสือแล้วก็เคลียร์งานเพื่อที่จะปิดเทอมนี้ไป
แต่ก็ยังดีมีเวลามาลงซ้อมกับวงให้พี่เนาะ
ค่ะ ใจรักค่ะก็ต้องมาให้ได้
อ่า ได้ข่าวว่าได้ข่าวว่าพี่ได้ข่าวว่าเรากำลังออดิชั่นกับไมค์ทองคำด้วยไหม
<laughs> อ๋อใช่ค่ะ เป็นการลงครั้งแรกเลยค่ะ ไมค์ทองคำเป็นไมค์ทองคำสิบค่ะ
อ๋ออ่ะใครที่อยากติดตามน้องนะครับก็รอลุ้นในการออดิชั่นของไมค์ทองคำนะครับอีกหน่อยช่วงนี้กำลังออดิชั่นอยู่เนาะอายุเท่าไหร่แล้วตอนนี้
ค่ะ ตอนนี้อายุ ยี่สิบสอง กำลังจะเข้า ยี่สิบสาม ปีค่ะ
อ่าจบไปก็เป็นครูถูกไหม
ค่ะ เป็นครูด้วยนักร้องด้วยค่ะ
โอ้ <laughs> เอาเลยความชอบก็คือนักร้องเนาะแต่ว่าอ่าแล้วก็เป็นครูด้วยจบไปมีกิจการอะไรของตัวเองไหมตอนนี้
<laughs> ใช่ค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็คือขายเอ่อออนไลน์ค่ะ ขายมือถือ
มือถือใช่ไหม
ใช่ค่ะโทรศัพท์มือถือมือสองมีหน้าร้านค่ะ
มีร้านมีหน้าร้านไหม ชื่อร้านอะไร
ชื่อร้านมีหลายสาขาค่ะ
อ่า
มีชื่อร้าน วี ไอ พี Phone แล้วก็ ที เอ็น Phone แล้วก็ เอ็น พี Phone ค่ะ
อ่า
อยู่แถวราชภัฏสุรินทร์หมดเลย
อ๋ออยู่อยู่ใกล้ที่เราเรียนเลย
ใช่ค่ะมีมีริมคลองวีรวัฒน์ริมคลองราชภัฏแล้วก็หลังมอราชภัฏค่ะ
อ่ะน้องเป็นคนขยันมากนะครับทำหลากหลายมาก
ค่ะ
อ่ะถ้า เอฟ ซี ที่เขารับชมผ่านทางช่อง YouTube บองดำเขาอยากติดติดตามน้องทาง TikTok ติดติดตามได้ทางไหนครับ TikTok อะไรครับชื่อ
อ่า TikTok ชื่อ maywarin ค่ะ
เป็นภาษาอังกฤษเนาะ
ใช่ค่ะ
พิมพ์ว่า maywarin ภาษาอังกฤษนะครับ
ใช่ค่ะ
อ่าอ่ะไปติดตามที่ TikTok ก่อนแล้วกันส่วน Facebook ผมยังไม่ให้นะผมยังไม่เปิดวาร์ปให้นะถ้าใครชื่นชอบน้องจริงๆก็คงจะไปหาเจอถูกไหมเพราะหลายคนหลายคนก็ตามไปหาเจอแล้ว
ใช่ค่ะใช่ ใช่ค่ะ
อ่ะน้องเขาอัธยาศัยดีนะครับก็ให้กำลังใจน้องแล้วกันนะครับใครที่ชื่นชอบในน้ำเสียงของน้อง maywarin นะครับฝากน้องสาวคนนี้ไว้ด้วยนะฮะบางนำไปเจอโดยการเล่น TikTok กันเลยขอน้องมาอ่าซ้อมมาดูหน่อยอ่ะว่าจะเป็นไงเดี๋ยวรอชมรอชมอ่าคลิปเต็มดีกว่าเนาะ
ค่ะ
ตอนนี้คือมาซ้อมลงวงก่อนอ่าแล้วให้น้องไปซ้อมต่อที่บ้านแล้วก็น้องก็ซ้อมต่อไปที่ไมค์ทองคำด้วยอ่ะฝากอะไรกับ เอฟ ซี ไหม
ก็ฝากเป็นกำลังใจแล้วก็ฝากติดตามให้นะคะ
อ่าโอเคครับผม
แค่นั้นค่ะ <chuckles> ขอแค่กำลังใจแค่นั้นเลยค่ะ
ครับอ่ะฝากเข้าไปให้กำลังใจน้องด้วยใน TikTok นะครับ maywarin ภาษาอังกฤษเด้อพี่น้องอ่ะสำหรับคลิปนี้บองดำก็ขอลาน้องเมย์แล้วก็ เอฟ ซี ทุกท่านไปก่อนแล้วกันครับสวัสดีครับน้องเมย์สวัสดีค่ะครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ